คุณกำลังรับฟัง Story at Night
Oh My Love Neighbor รักกันไหมพี่ชายจอมจุ้น ตอนที่ 28 ริมทะเล เบื้องหน้าฉันไม่ใช่ฉากบนเกตสนามบินอย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับเป็นฉากซุ้มดอกไม้ สีขาวสลับเขียวสวยงาม เหมือนกับพิธีแต่งงานริมทะเล ฉันมองไปรอบๆ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลจริงๆด้วย ที่นี่คือสนามบินริมทะเลภูเก็ต ไม่ผิดแน่ แต่ปกติเครื่องไม่น่าจะจอดตรงนี้นี่ เพราะเป็นรันเวย์และอยู่แทบจะติดกับทะเลเลย ไหนบอกว่าต้องวนกลับไปที่เดิมไง แล้วไงถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ พี่ภพในชุดนักบินกำลังยืนอยู่ตรงกลาง รอบๆมีคนที่ฉันคุ้นหน้าคุ้นตา ยืนถือริบบิ้นสีขาวอยู่ พี่ภพ พ่อ พี่เมย์ มาริซ้อน ทำไมทุกคนถึง ฉันได้แต่ยืนอึ้ง จ้องมองฉากตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นี่ฉันกำลังฝันไปอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าฉันตายไปแล้วหรอกนะ คงไม่ใช่เครื่องบินตกทั้งลำโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหม หันกลับไปมองด้านหลัง เครื่องบินก็ยังคงจอดอยู่ พี่ๆแอร์โฮสเตสทุกคนยืนอยู่ตรงช่องทางออกแล้วส่งยิ้มให้ ฉันยืนอึ้งตอนที่พี่ภพเดินขึ้นบันไดมา ได้ยินเสียงฝีเท้าเขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดังพอๆกับหัวใจฉันที่กำลังเต้นแรง
น้องไข่
ทั้งน้ำเสียง สีหน้า แววตา แม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอม ครั้งนี้เหมือนกับพี่ภพคนเดิมไม่ผิดเพี้ยน อีกทั้งสรรพนามที่เขาใช้เรียก ก็เป็นคำที่ฉันอยากได้ยินมากที่สุด พี่ภพคนเดิมกลับมาแล้ว และเขากำลังยืนอยู่หน้าฉัน จ้องมองมาที่ฉัน ด้วยแววตาอ่อนโยนเหมือนเช่นเคย ความทรงจำที่เขาพูดจาทำร้ายจิตใจฉันเมื่อ2 ปีที่แล้ว ฉันนึกถึงมันไม่ออกเลย ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น พี่ภพจากไปเมื่อ6 ปีที่แล้ว และฉันก็เพิ่งได้พบเขาอีกครั้งในตอนนี้ ฉันรู้สึกแบบนั้น มือหนาของพี่ภพวางบนใบหน้าทั้งสองข้างของฉัน เขาใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำตาให้ฉันอย่างอ่อนโยน
ไม่ต้องร้องนะคะคนเก่ง ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจอีกต่อไปแล้ว พี่กลับมาหาน้องไข่แล้วนะ
นี่มันอะไรกันคะ ฉันร้องไห้โฮหนักกว่าเดิม ไหล่ทั้งสองข้างสั่นจากแรงสะอื้น พี่ภพยิ้ม ใช้มือปัดผมที่ปรกหน้าให้ฉันอย่างรักใคร่
น้องไข่เป็นยังไงบ้าง ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ ดื้อไหม
พี่ภพคิดว่าไงล่ะคะ ทำไมตอนนี้ถึงมาถามแบบนี้
พี่อ่านข้อความของน้องไข่ทุกข้อความเลยนะ ไม่เคยพลาดเลยสักเหตุการณ์เดียว
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เขาไม่เคยกดอ่านข้อความฉันสักหน่อย อย่ามาโกหกนะ แล้วทำไมพี่ภพถึงไม่ตอบหนูล่ะคะ ฉันสบตาเขา จ้องหน้าอย่างไม่รู้สึกเขินอาย ความรู้สึกในตอนนี้มันเอ่อล้นออกมาจนกว่าที่จะอายแล้ว <laughs> พี่รู้ไหมว่าหนูทรมานแค่ไหน ตลอด6 ปีที่ผ่านมา
พี่รู้ พี่รู้ทุกอย่าง
พี่ภพยังคงเช็ดน้ำตาให้ฉัน ที่ไหลพรั่งพรูออกมาอีกเรื่อยๆ
พี่อ่านทุกข้อความที่น้องไข่ส่งมา แต่แค่ไม่ได้กดเข้าไป
พี่ทำแบบนั้นไปทำไม ความรู้สึกทรมานในวันวานประดังประเดกลับเข้ามา ทำเอาฉันร้องไห้เหมือนเขื่อนแตก ฉันจำความรู้สึกในช่วงเวลานั้นได้ดี ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ความเจ็บปวดที่ไม่เคยทุเลาลง เพราะมันไม่เคยหาคำตอบในการกระทำของพี่ภพได้เลย จนกระทั่งวันนี้
พี่ไม่ได้อยากทำเลย รู้ไหม ที่พี่ทำไปทุกอย่างก็เพื่อวันนี้
หนูไม่เข้าใจเลย
อย่าร้องไห้สิ เดี๋ยวไม่สวยนะคะ
ใครจะไปสนใจเรื่องนั้นกันเล่า งั้นพี่ภพก็อธิบายมาสิคะ
ได้เลย พี่จะอธิบาย แต่น้องไข่ต้องเชื่อที่พี่พูดนะ
ฉันไม่ตอบ ไม่พยักหน้าด้วย เพราะยังรู้สึกเคืองเขาอยู่ จากก้นบึ้งของหัวใจ ถ้าหากว่าสิ่งที่เขาอ้างมา ไม่มีเหตุผลเพียงพอ กับความเจ็บปวดที่ฉันต้องทนทุกข์ทรมานมานานหลายปีแล้วก็
แม่พี่มีข้อแม้กับพี่ว่า ถ้าพี่อยากแต่งงานกับน้องไข่ พี่ต้องพิสูจน์อะไรบางอย่าง เพราะน้องไข่ยังเด็กมาก และเราทั้งสองคนยังต้องเจอคนอีกเยอะ พี่ต้องทำให้แม่เชื่อ ว่าต่อให้เราแยกจากกันไปไกลแค่ไหน ถ้าเรารักกันจริงก็ต้องรอได้ พี่ขอโทษที่2 ปีที่แล้วตอนที่เราเจอกัน พี่แสดงท่าทีใจร้ายกับน้องไข่ไปแบบนั้น เพราะพี่ยังพิสูจน์ให้แม่เห็นไม่ได้ การงานก็ยังไม่มั่นคง ต้องเดินทางบ่อยยังไม่สามารถดูแลน้องไข่ได้ แต่ตอนที่เห็นไอ้หัวงูนั่นขอไลน์น้องไข่
ชื่อไข่ตุ๋นเหรอ ชื่อน่ารักเหมือนหน้าตาเลย ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ยังค่ะ
จำไอดีไลน์ได้ไหมล่ะ
<coughs> พี่ก็เลยกระแอมออกมาเพราะทนไม่ได้จริงๆ แต่อีกใจพี่ก็อยากรู้ว่าไข่ตุ๋นจะทำยังไง ถ้าไม่มีพี่คอยดูแล
แม้จะตั้งแง่ไว้ว่าจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดในทันที แต่พอได้ฟัง ความอึดอัดที่อยู่ในใจมาเนิ่นนาน ก็เหมือนได้รับการปลดปล่อย คำถามทุกคำถามที่ฉันเคยสงสัย เหมือนว่าจะได้รับคำตอบแล้ว แล้วทำไมพี่ภพไม่บอกหนูคะ ฉันงงไปหมดแล้วตอนนี้ เริ่มไม่รู้ว่าตัวเองกำลังดีใจหรือเสียใจ ถ้าพี่บอกให้หนูรอ หนูก็จะรอ
พี่ไม่อยากปิดกั้นน้องไข่
พี่ภพทำสีหน้าจริงจัง
พี่รู้ว่าน้องไข่มีใจให้พี่ แต่ถ้าพี่บอกให้น้องไข่รอ น้องไข่ก็จะรอแต่พี่ ซึ่งพี่อยู่ไกล พี่ไม่สามารถดูแลน้องไข่ได้ ถ้าหากว่าระหว่างนี้น้องไข่เจอคนที่ดี พี่ก็จะยอมปล่อยน้องไข่ไป
คำว่าจะยอมปล่อยให้ฉันไป ไม่อยากฟังเลย พี่ภพยอมได้เหรอคะ
พี่ยอมไม่ได้หรอก พี่ยอมไม่ได้แน่ๆ
พี่ภพส่ายหน้าเบาๆ
จนกว่าพี่จะแน่ใจว่าคนคนนั้นจะรักน้องไข่ได้มากกว่าพี่
คงไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะ กว่าจะรู้ตัวอีกที ฉันก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา มันจบแล้ว ความทรมานทั้งหมดได้จบลงแล้ว เราสองคนมองหน้ากัน ยิ้มให้กันอยู่อย่างนั้น ฉันจ้องมองเข้าไปในตาของพี่ภพ ที่ตอนนี้มีน้ำใสๆเอ่อคลอ เพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่า ความผูกพันทุกอย่างยังคงอยู่ ฉันไม่เคยลืมเขาได้เลย เรื่องราวทั้งหมดระหว่างเรายังคงชัดเจน ราวกับว่าพี่ภพเพิ่งจากไปเมื่อวาน
น้องไข่รู้แบบนี้แล้ว ยังเกลียดพี่อยู่ไหม
พี่ภพพูดด้วยน้ำเสียงและสายตาอ้อนวอน หนูไม่เคยเกลียดพี่ภพได้เลย
ถ้าน้องไข่ยังไม่เกลียดพี่
พี่ภพยิ้มกว้าง แววตาเป็นประกาย จากนั้นเขาก็คุกเข่าลงหนึ่งข้าง เอามือล้วงวัตถุบางอย่างออกมาจากกระเป๋า ก่อนจะเปิดกล่องสีเทาหรูหรานั้น ออกตรงหน้าฉัน เพชรเม็ดงาม สะท้อนกับแสงแดดยามเย็น เข้ามาในแววตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความยินดี
แต่งงานกับพี่นะ Oh My Love Neighbor รักกันไหมพี่ชายจอมจุ้น
Oh my love neighbor รักกันไหมพี่ชายจอมจุ้น